กราบเรียนคณะกรรมการผู้พิจารณาโครงการ ทุกๆท่าน โครงการการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์แปรรูปผลไม้อัตลักษณ์ท้องถิ่นลองกอง เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์แปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่าในพื้นที่ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ผู้รับผิดชอบโครงการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุพัฒน์ ศรีสวัสดิ์ ตำแหน่ง รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ และผู้อำนวยการคณิตเทคโนโลยี ลองกองเป็นผลไม้ประจำจังหวัดนราธิวาส มีพื้นที่การเพาะปลูกมากในหลายอำเภอ เป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับจากผู้บริโภค จากการผลิตลองกองของพื้นที่จังหวัดนราธิวาสมักประสบปัญหาหลายด้าน เช่น ผลผลิตไม่ได้ตามที่ต้องการ เนื่องจากเกษตรกรส่วนใหญ่ยังขาดความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการสวนลองกอง การแปรรูปผลผลิตจากลองกอง จะเป็นการสร้างมูลค่าให้แก่กลุ่มผู้ปลูกลองกองอีกทางหนึ่ง และเป็นการสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชนช่วยลดปริมาณอัตราการว่างงาน และยังช่วยเปิดโอกาสให้มีการนำผลผลิตที่เลื่องชื่อของจังหวัดนราธิวาสมาพลิกวิกฤตราคาที่ตกต่ำให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอีกทางด้วย พื้นที่ดำเนินการหมู่ที่ 3 ตำบลเฉลิม อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ลองกองซีโก หมู่ที่ 3 ตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ลองกองตันหยงมัด วัตถุประสงค์ 1 เพื่อยกระดับผลผลิตลองกองในพื้นที่เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากลองกอง เพื่อเพิ่มมูลค่า 2 เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกร ผู้ประกอบการมีความรู้ด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากลองกอง 3 เพื่อพัฒนาและเพิ่มมูลค่าผลผลิตจากลองกองที่ตกเกรด คัดทิ้งมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า สภาพปัญหา 1 คุณภาพผลผลิต 2 การแปรรูปเพิ่มมูลค่า 3 แพคเกจจิ้ง เทคโนโลยีและกระบวนการ 1 ถ่ายทอดเทคโนโลยีกระบวนการผลิตลองกอง และการบริหารจัดการสวนลองกองให้ได้ผลผลิตที่ได้มาตรฐาน มีคุณภาพ 2 การถ่ายทอดเทคโนโลยีกระบวนการ และระยะเวลาที่เหมาะสมในการเก็บเกี่ยวผลผลิตจากลองกอง 3 การถ่ายทอดเทคโนโลยีการนำผลผลิตจากลองกองที่ได้คุณภาพในพื้นที่มาพัฒนาผ่านกระบวนการต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่า 4 การถ่ายทอดเทคโนโลยีการนำผลผลิตลองกองที่ตกเกรด หรือผลผลิตที่ไม่ผ่านการคัดเลือก นำมาผ่านกระบวนการต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์จากลองกองในรูปของผลิตภัณฑ์แปรรูป 5 การถ่ายทอดเทคโนโลยีการยืดอายุการเก็บรักษาผลผลิตแปรรูปจากลองกองด้วย วทน. 6 การถ่ายทอดเทคโนโลยี การออกแบบแพ็คเกจิ้งฉลากผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ผู้รับซื้อและตลาด 7 การส่งเสริมการตลาดและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากลองกอง 8 ผลักดันเกษตรกร ผู้ประกอบการให้สามารถเป็นผู้ประกอบการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าในตลาดเชิงพาณิชย์ได้ ยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์แปรรูป 1 เพิ่มมูลค่าลองกอง ร่วงหล่น ต่อตกเกรดนำผลผลิตลองกองที่ตกเกรด เช่น นำมาพัฒนาเข้าสู่กระบวนการในการเพิ่มมูลค่า 2 ยกระดับผลิตภัณฑ์แปรรูปจากลองกองนำผลผลิตลองกองที่ได้คุณภาพ เช่น นำมายกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์แปรรูปลองกองด้วย วทน.ในการเพิ่มมูลค่า 3 ผลักดันผลิตภัณฑ์แปรรูปลองกองเป็นสินค้าอัตลักษณ์ท้องถิ่น เช่น ยกระดับผลิตภัณฑ์แปรรูปเป็นสินค้าแปรรูปและแพคเกจิ้งอัตลักษณ์ในพื้นที่ ผลผลิตและผลลัพธ์ 1 ลองกองในพื้นที่มีคุณภาพ 2 เกษตรกรต่อ ผู้ประกอบการ มีทักษะกระบวนการผลิตและแปรรูป 3 ลองกองตกเกรดต่อร่วงหล่น สามารถนำมาเพิ่มมูลค่าได้ 4 ผลิตภัณฑ์แปรรูปที่พัฒนาไม่น้อยกว่า 8 ผลิตภัณฑ์ 5 เกษตรกรต่อ ผู้ประกอบการ เข้าร่วมกิจกรรม 40 ราย 6 ผู้เชี่ยวชาญสามารถถ่ายทอดบริการวิชาการได้ 3 ราย 7 ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐาน สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา 3 ผลิตภัณฑ์ 8 เกษตรกร ผู้ประกอบการมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์แปรรูป ส่งผลให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ไม่น้อยกว่า40%ผลกระทบด้านเศรษฐกิจ 1 จำหน่ายผลผลิต และผลิตภัณฑ์แปรรูป มีรายได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า42% มูลค่าทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการ เมื่อเทียบกับงบประมาณที่ได้รับ ไม่น้อยกว่า 1 เท่า BC Ratio 1 1 ด้านสังคม 1 ชุมชนท้องถิ่นมีการจ้างงานเยาวชนในพื้นที่ลดปัญหาเยาวชนตกงาน 2 เกษตรกร สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาคุณภาพชีวิต นำไปประยุกต์ใช้ก่อให้เกิดอาชีพเสริม ไม่น้อยกว่า 10 ราย 3 ด้านสิ่งแวดล้อมเกษตรกร ผู้ประกอบการมีการนำผลพลอยได้จากการเกษตรในชุมชนมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปควบคู่กับลองกอง ส่งผลให้เพิ่มมูลค่าผลพลอยได้ และลดปัญหาสภาพแวดล้อมในชุมชนอีกทางหนึ่งสภาพแวดล้อมของแปลงลองกองในชุมชน มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น ลดปัญหามลพิษจากการใช้สารเคมีและปุ๋ยเคมี ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ